ตามกูไหมตามสิ ตามมาแล้ว <laughs> ในที่สุด finally ก็ทำ vlog แรกขึ้นมาได้สักทีนะฮะ เพื่อนๆหลายคนของผมเนี่ยเขาก็รอกันอยู่ว่าเมื่อไหร่มึงจะทำเมื่อไหร่มึงจะทำก็ทำเพลงมานิดหน่อยครับ แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็ทำเพลงเล่นๆออกมานะครับ channel นี้จะเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ มีหลายอย่างคือทุกอย่างมันมา ถ้ามันมาเมื่อไหร่มันก็คือมันมาแบบไหนผมก็จะนำเสนอไปแบบนั้นนะฮะ คือไม่มีอะไรตายตัวครับ ท่องเที่ยว backpacking เดิน hiking กินอย่างคอนเทนต์วันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ unboxing นะครับ แกะกล่อง Gopro Hero 8 ครับ เพราะเดี๋ยวหลังจากที่เราแกะกล่องกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะออกไปข้างนอกกันครับ เราจะไปถ่ายด้วยกล้อง GoPro Hero 8 เราไป unboxing กันเลยดีกว่า
A few moments later.
รู้สึกว่า ลืมโกนหนวด ลืมอาบน้ำด้วยอ่ะ ขอไปอาบน้ำโกนหนวดแป๊บนึง อาบน้ำ กล้องมันอยู่ตรงไหนวะ โอเค ที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยเป็น Samsung Galaxy Note 9 ครับ ก็จะเล็กๆ crop หน่อยฮะ ใช้ไปก่อนนะ ไม่มีอย่างอื่นละ อันไหนดี ลองอันนี้ดีกว่า สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้เหมือนสามล้อถูกหวยเลย อันนี้ดีกว่า เรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับ Gopro Hero 8 Black ใบเสร็จ ไม่มีราคาบอกด้วย ช่างมัน Hyper Smooth 2.0 แกะตรงนี้นี่เอง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่แน่นอน Micro SD อยู่ตรงนี้ ผมชอบนะ คือแบบด้านเดียวเลยอะ USB C mount แบตเตอรี่ บรรจุกระสุน มาไหม เปิดตรงไหนวะ นี่คืออยู่ใกล้มากเลยนะฮะ ผมจะเปลี่ยนเลนส์ wide เป็นเลนส์ linear ครับ ถ้าเราจะถ่ายโดยการใช้ GoPro มา vlog เนี่ย ผมว่า linear นี่คือ perfect สุดละ น่าจะมียูทูบเบอร์หลายๆคนที่เขา ลงรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันไว้เรียบร้อยแล้ว ลองไปหาตรงนั้นดูดีกว่านะฮะ สำหรับช่องของผม ผมคิดว่าเราไม่ลงลึกในเรื่องของรายละเอียด ของ IT หรือเทคโนโลยีดีกว่า เพราะว่าผมไม่สันทัดจริงๆ โอเค งั้นตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นกล้องนี้ใน 3 2 ชวบ นี่ก็เป็น Gopro Hero 8 แล้ว เป็นยังไงภาพ Connect กับ GoPro App เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมว่าไอตัวขาตั้งอันนี้มันใหญ่ไปเว้ย ผมจะไปดูขาตั้งกล้องใหม่ที่เอาแบบว่าเล็กๆกระทัดรัดแล้วก็ travel แบบเอาไปเที่ยวใส่ backpack อะไรได้ นะ แต่ตอนนี้นี่หิวมากก่อนที่จะออกไปที่อื่นเนี่ย หาอะไรกินก่อน ต้มซุปเปอร์ซ่องตีนไก่นะครับ นี่คือต้องสั่งมาจากเมืองไทยเลยนะ ชามเนี่ย ผมมีช้อนด้วย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีในนี้เปล่า โอ้โห มันต้องใช้ อันนี้ อันนี้ก็เป็นข้าวแบบเขาเรียกอะไรคล้ายๆข้าวกล้องรวม นี่เลย อันนี้ผมให้ตั้มเปื่อยเดย์ครับ เป็นเพื่อนผมที่เขาทำรายการอยู่ เปื่อยเดย์ สุดยอด ไปติดตามช่องเขาได้นะฮะ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ข้างล่างครับ เปื่อยเดย์ กำลังมาแรงครับ เป็นคนไทยใน LA ลอสแอนเจลิส ทำรายการนี้มา ใช้ได้เลยครับ ชอบ จะไปลองไอ้กล้อง Hero 8 นี้แล้วก็ จะไปดูขาตั้งกล้องใหม่ด้วยที่มันแบบ ที่มันใส่กับ แบ็คแพ็คได้อะไรเงี้ยแบบ ชึบเข้าไปข้างในนะ Best Buy Best Buy คือแหล่งรวมของพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง เครื่องใช้ไฟฟ้า ลำโพง ไมโครโฟน ทีวี คือมีทุกอย่างที่นี่ครับ ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่า GoPro 8 เนี่ย เสียงน่าจะดีกว่า GoPro 7 นะครับ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น Time Warp นะฮะ แล้วตอนนี้คือถ่ายเป็น 1080 24 เฟรม per second นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน โล่งมาก คือที่ผมอยู่ตอนนี้ มันเป็น Best Buy ที่ออกมาจากนอกตัวเมืองนิดหน่อย ก็ไม่ได้ไกลมาก ก็เป็นย่านที่โอเค คนไม่ค่อยเยอะ ผมชอบสะอาด ปลอดภัย ใช่แน่นอน และผมเรียนรู้มาอีกอย่างระหว่างที่ขับรถมาที่นี่นะครับ สิ่งที่ผมต้องการนอกเหนือจาก ขาตั้งกล้องแล้วเนี่ย ผมต้องการ tripod ครับ tripod ที่มันสามารถที่จะแบบ ติดอย่างเงี้ย เงียบ แล้วก็เป็นการขึ้นมา แล้วก็ติด GoPro ตรงนี้ คืออยากได้แบบนั้นมาก I'm looking for like tripod, like camera tripod.
Tripods for GoPro?
Yeah, for actually not for GoPro, like for regular camera, like for
Yeah, that'll probably be over here. Yeah, but a lot of them in the pen.
Yeah, this one.
Yeah.
Kind of, yeah, like this one is.
Perfect. That'll probably be good.
All right, I got this one. <laughs> Thank you very much.
No problem.
I
Yeah, so that one will be over there. Sounds good.
appreciate it. Thank you.
Perfect. My pleasure.
Yeah.
Have a good day.
You too. น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ ไอที่เปิด time warp เมื่อกี้ แบตเตอรี่หมดไปประมาณ 20% ฮะ เอาตัวนี้แหละ ตามกูไหม ตามสิ ตามมาแล้ว <laughs>
Hi, how can I help?
All right, right here.
Do you have a phone number with us?
Yeah,
Under,
Sarsha.
this is yours.
All right, thank you.
You have a good rest of your day?
Yeah, you too. มีถุงด้วย ชิเลต แลม ปีสกอต เชี่ย เสร็จแล้วอ๋อเอามันยังไม่จบอีกเหรอ ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะ คืออันนี้ก็เป็น vlog แรก เป็น vlog จะไม่ใช่ vlog เดียวนะ ไม่ใช่ vlog เดียว เป็น vlog แรก และจะทำออกมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะมา รีวิว ตอนที่ได้ GoPro 8 Mod นะฮะ ที่มันจะมีตัว มอนิเตอร์นะครับ screen monitor มันจะติดไว้ข้างบน แล้วก็ไมโครโฟน แล้วก็ไฟ 3 ตัว วันนี้ก็เป็นการทดลองนะฮะ เป็นการทดลอง vlog ดู คงมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมต้องปรับปรุง แต่ยังไงก็ตามทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ผมก็คงต้องทำออกมาเรื่อย ๆ เหลือ 8% แล้ว ใช่ปะวะ 8% ก็จะทำ vlog ออกมาเรื่อย ๆ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามครับ subscribe กัน กดกระดิ่งก็ได้ ยิ่งทุกคนตามมากเท่าไหร่ ผมจะยิ่งมี vlog มากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้ผมจะพยายามทำให้ได้เดือนละ 1-2 vlog นะครับ แต่ในอนาคตข้างหน้าเมื่อไหร่ที่เกิน 1,000 subscribe ผมจะทำให้ได้อาทิตย์ละ vlog ครับ 10,000 subscribe 2 คลิป ต่ออาทิตย์ 100,000 จัดไปทุกวันเลยยัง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้1 ล้านก่อนแล้วค่อยทุกวัน เดี๋ยวจะจัด vlog ให้ทุกวันเลย เที่ยวเที่ยวเลย เที่ยวให้หมดเลย หมายถึงว่าตังค์อะหมดเลยก็เที่ยวแบบนี้ก็หมดดิ เจอกันใน vlog หน้า บาย